สวัสดีครับทุกท่าน ผมกรีชาเกิดศรีพันธ์รองอธิบดีกรมศุลกากร การปฏิรูประบบราชการเป็นภารกิจที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ในยุคประเทศไทย 4.0 คณะรัฐมนตรีได้มอบนโยบายให้ทุกกระทรวงทบวงกรม จัดให้มีศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center เพื่อให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ทำให้การบริการมีประสิทธิภาพและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ ซึ่งสอดคล้องกับพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 และพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พ.ศ. 2558 อีกด้วย กรมศุลกากรมีภารกิจในการอำนวยความสะดวกทางการค้าและส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ของประเทศ มีหน่วยงานในกำกับดูแลหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นคือกองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ซึ่งกองนี้เป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษีของกรมศุลกากร ทั้งการคืนอากรตามมาตรา 29 การชดเชยค่าภาษีอากร การจัดตั้งเขตปลอดอากร และการจัดตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนตามกฎหมายศุลกากร ที่ผ่านมาเราได้มีการจัดตั้งคลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรขึ้น เพื่อให้คำแนะนำและคำปรึกษาด้านสิทธิประโยชน์ทางอากรแก่ผู้ประกอบการ และยังได้จัดทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ดังที่ท่านอาจเคยได้รับชมคลิปรายการของคลินิกผ่านสายตากันไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อให้การดำเนินการของคลินิกเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของกรมศุลกากรที่ว่าองค์กรศุลกากรชั้นนำที่มุ่งส่งเสริมความยั่งยืนของเศรษฐกิจและความปลอดภัยของสังคม ด้วยนวัตกรรมและการบริการที่เป็นเลิศ รวมทั้งสนองตอบต่อนโยบายการปฏิรูประบบราชการในการจัดให้มีศูนย์ราชการสะดวกของรัฐบาลดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น กรมศุลกากรจึงได้นำเรื่องของศูนย์ราชการสะดวกมายกระดับการให้บริการของคลินิก เพื่อเป็นศูนย์กลางให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการด้วยครับ และนอกจากนี้คลินิกแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางรับคำขอ และคำชี้แจงต่างๆในรายละเอียดเรื่องของการอนุญาตต่างๆเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางอากรไว้ณที่เดียวกัน ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการมาติดต่อราชการโดยท่านไม่ต้องเดินทางไปหลายแห่งเพื่อดำเนินการในเรื่องเดียวกันและท่านยังสามารถติดต่อสอบถามงานที่เกี่ยวข้องณที่แห่งเดียวได้ทุกเรื่องโดยคลินิกจะเป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กับท่านเอง หากท่านมีปัญหา หรือต้องการความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางอากรผมขอเชิญชวนให้ท่านนะครับทดลองมาใช้บริการที่คลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ซึ่งอยู่ที่ชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาภายในกรมศุลกากรนะครับ และเร็วๆนี้เรากำลังจัดให้มีการบริการทางออนไลน์ด้วยเพื่อให้ท่านสามารถขอรับคำปรึกษาทางออนไลน์ได้เพิ่มเติมอีกช่องทางหนึ่ง กรมศุลกากรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลินิกของเราจะสนองตอบต่อความต้องการสามารถอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับท่านผู้ประกอบการทุกท่าน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกตามจุดมุ่งหมายของศูนย์ราชการสะดวกสวัสดีครับ